โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำซุปหน่อไม้จ้า ซุปหน่อไม้ดอง พริก โคตรพริก โคตรพริกจ้ะ
I love your daughter.
ก็แล้วแต่ชอบนะจ๊ะ
Unless you have any problem with that.
เผ็ด เผ็ด เผ็ดน้อยก็ใส่น้อย ชอบเผ็ดมากก็ใส่ มาก
I would actually need a great deal for both of us. If we could just get
แล้วก็โขลกพริกให้มันแหลกก่อน
She went to bed.
โขลกเข้าไปจ้า ให้มันละเอียดนิดนึง อันนี้พริกนี่เผาแล้วนะคะ เผาแล้ว เผาแล้ว พริกสดๆ เผาแล้วมันก็จะหอม
Everything is illustrated. Thanks, Bill. You should shave your tattoo.
เครื่องไม่เยอะค่ะวันนี้ แค่โขลกพริกให้แหลกก็พอ นี่ก็พริกก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ แต่เป็นพอประมาณ ก็ใส่เนื้อปลาทู เนื้อปลาทูย่างค่ะ โขลกนิดนึง แล้วเราก็ใส่หน่อไม้ดอง
And don't worry about the tattoo. I'm gonna have it lasered as soon as we're home in L A.
ไม้ดองใส่มะเขือ ลวกกับมะเขือด้วยนะคะเนี่ย
Really?
เขือต้มมะเขือเปราะ โขลกนิดนึง โขลกให้เครื่องเข้ากันค่ะ
Dear family and friends, on behalf of Stu and Lauren, I welcome all of you to this marriage celebration. We are here today to
ให้พริกกับหน่อไม้เข้ากันนะคะ สูตรอุดร สูตร สูตรข่อยอยากกินเอง สูตร สูตรไม่ตายตัวจ้ะ อะไรอร่อยที่ว่าเราทำแล้วอร่อยก็ทำกิน เพราะเราทำกินเอง คิดถึงบ้านเลยต้องทำกิน อ่ะ ก็เดี๋ยวก็จะใส่เครื่องนะคะ แต่ก็จะใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลา นี่ใส่น้ำตาลกับชูรสผสมกันค่ะ ชอบปลาร้าขาดไม่ได้ก็ต้องใส่ปลาร้านิดนึง
Red, red soap on
ไม่นิดหรอก <laughs> สองช้อน ก็มิกผสมให้เข้ากันนะจ๊ะ
Uh, my name is Alan
จะประมาณนี้
Um, I want to thank the A E M people for allowing us in their land. I wanted to uh, say that um, I'm really happy to be here, and I have a wedding gift to present to Lauren and Stu. Um, and a lot of thought have, have gone into this, and I hope that you appreciate it as much as I did.
อืม
All the
แซ่บแล้วจ้ะ แล้วแล้วก็ ใส่ผักชี หอมเปรย์ ชีฝรั่ง ผักชีฝรั่ง ผักชี ไทย คลุกกันให้เข้า เราไม่บดมากนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ แล้วไปใส่จานจ้า เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายๆ ผักเราก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ได้แล้วจ้า ซุปหน่อไม้ดอง วันนี้เราก็จะมีไม้ดอง ปลาทู ปลาทูย่าง มะเขือ เอ่อ สะระแหน่ กระชาย สะเดาเด้อจ้า แครอท ผักสลัดบ้านเรา ชีไทย แค่นั้นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
It's true. That was incredible. Thanks, guys. Thank you.